ฉะนั้นแล้วนะคะไม่ใช่แค่คุณผู้ชายคุณผู้หญิงที่ใส่ได้ค่ะพี่เตยและคุณผู้ชม
อ่า
เพราะว่าพี่เตยกำลังจะบอกเราว่าไม่ว่าจะเป็นสาวประเภท2ที่บางทีแบบว่าโอ้โหเนี่ย
เขาอยากได้เอวไงคะ
อยากมีเอวเยอะๆหน้าอกกินยาคุมมา10 ปีแล้วนมยังไม่ค่อยขึ้นเลยช่วยเก็บเนื้อเก็บอะไรหน่อยได้ไหม
จะบอกให้เลยว่า สาวประเภท2ที่ไปทำหน้าอกมานะคะเขาจะต้องคอยนวดคอยนู่นนี่แล้วมันก็เหมือนกันสุดท้ายแล้วในเมื่อสาวประเภท2ชอบทำหน้าอกใหญ่ๆแล้วสุดท้ายใหญ่ปุ๊บมันก็จะห้อยลงเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ คือถึงจะเป็นของปลอมมันก็ดึงลงไปได้เหมือนกัน
อ่า ค่ะแต่ถ้าเกิดเขามาใส่เสื้อบราของเรานะคะมันจะทำให้บล็อกของหน้าอกเนี่ยอยู่แล้วเวลาที่เราใส่นานๆปุ๊บเนี่ยพังผืดมันจะเกาะเพราะฉะนั้นคนที่หน้าอกใหญ่และหย่อนคล้อยเนี่ยพอใส่นานๆสักปีหนึ่งนะคะหน้าอกจะเริ่มอยู่จริงๆนะคะคือว่ามันจะไม่หย่อนคล้อยแล้วสาวประเภท2เนี่ยเขาก็จะ
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกอะไรอ่ะเขาไม่มีสะโพกใช่ไหมคะไม่มีเอว
ใช่เพราะว่าหุ่นเขาคือผู้ชาย
แต่ว่าเขาใส่ของเราเนี่ยใส่ชุดพวกนี้จะทำให้เขามีเอวขึ้นเพราะผู้ชายเขาก็สรีระโครงสร้างเดิมเขาเป็นผู้ชายเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีไขมันเหมือนกัน
อืม
เนื่องจากพอเขาใส่อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยแล้วเรา make to order ให้เขายังไงก็แล้วแต่เขาภายใน3เดือน6เดือนเขาจะได้เอวแล้วเขาจะมีก้น
ค่ะ คือสวยง่ายๆคือหุ่นที่คุณแมนล่ำ
อืม
handsome แบบผู้ชายสาวประเภท 2หรือง่ายๆคือกระเทยตอนนี้คุณก็จะมีหุ่นเหมือนคุณสุภาพสตรีเพราะจริงๆเนี่ยพี่เตยก็มีลูกค้าเหมือนกันอย่างตากล้องเราเนี่ยก็ทำท่าแบบฉันจะซื้อแล้วล่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ นะคะ
ฉันจะซื้อให้ลูกฉันอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
คือตอนนี้นะคะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างหน้าจอค่ะอย่ารอช้าบางทีหุ่นของคุณเนี่ยไม่ใช่ว่ากินยาลดน้ำหนักแล้วคุณจะสวยตลอดไปบางทีไอ้หุ่นที่มันลงเร็วๆเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดรอยแตกรอยงาต่างๆได้ผิวคุณก็จะเหี่ยวไม่กระชับแต่ว่าสำหรับชุดนี้
<laughs> อ่า น้อง